อุ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้พี่น้องตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
อากาศสีลม ใส่ใส่ตัวนี้ก็มักแตงวะ ประมาณใช่ บ่พอคาง อีพัก ก๊อกตั้งแต่สมัยยังบ่ทันอ่ามีไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เขาเฮ็ดไว้เพื่อ ให้ชาวบ้านอาศัย ได้กินหอยมื้อนี้
Thì chú lo nè thảm.
อู้หอยพี่น้องนี่ เพิ่นหาก็มาเก็บ แต่เขื่อนพู้นแหละโอ้เป็นน่ากินเลย ได้กินหอยมื้อนี้
Thì chú lo nè thảm.
เอายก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  ยกย้ายเสาย้ายมาย้ายไป
ได้ทำไม
ทุกเนาะ ไอ้เทวา
อ๋อนี่นี่
สติ
ใส่ซองในก็พอแล้ว
ทงหนึ่งก็บ่บ่พอค้างค่ะ
บ่พอค้าง ค้างแบบใด อ๊ะ อ๊ะ แม่นบ่ <laughs> โอ้ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องโคตรหนาวเลย อากาศสีลม สีลมลมหนาวหนาว แต่ว่าส่วนหลายสีลม มีแต่ลมพี่น้องเอ้ย อันนี้ โอ้ อุณหภูมิลง ลงต่ำอีหลี ใส่ ใส่ตัวนี้ก็มักแตงบ่ ประมาณ มันมี มีในบ่หลาย
ใส่ละลายแน่ผู้ผลิตก็ได้ไอ้ต้นอ่าไอ้ต้นคนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่ นี่บ่พอค้างค่ะ
ใช่ บ่พอค้าง ตัวนี้ผักอิหยังนี่ ผักกาดบ่ ผักอิหยัง ใบสีเขียวอ่อน มอนใบผัก เป็นอื่นอื่น ผักกาดบ่วะ ผักกาด ผักสลัด เดี๋ยวมาเบิ่งตอนใหญ่ว่าสิได้กินหรือบ่
อาย
น้ำก๊อกตัวนี้ยังบ่ทันเพเด้พี่น้องเอ้ย ยังสูบใช้ได้เสย ก๊อกตั้งแต่สมัยยังบ่ทัน อ่า มีไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เขาเฮ็ดไว้เพื่อให้ชาวบ้านอาศัย แต่ตอนนี้หั้นยุคนี้หั้นบ่อยากมีแล้ว เพราะว่าข้อยก็ไฟฟ้าเริ่มเข้าเบิดแล้วปัจจุบันนี้ก็ เขาใช้แต่น้ำโฟม น้ำจรวดเนาะ บ่อยากใช้ปานใดแล้วเนาะพี่น้อง ก็ปลูกผักปลูกหยังนี่แหละ อ่าต้นมะพริกงามๆ บัดใหญ่แล้วก็เด็ดกินซอยจุ แล้วก็เพิ่นขุดอ่าสิปลูกพวกผักกาดแล้วก็หมักแตงต่อ ปลูกหลายๆบ่อน เพื่อไว้กิน บ่ บ่ต้องซื้อหลายปลูกหมากพริก บ่งบอ่าประหยัดประหยัดงบ ซื้อกินซื้ออยาก ใต้นี่ก็หลาย เวียก งูสิงงูสิงพี่น้อง งูสิงอ่าอยู่ใต้กองไม้
นี่ที่นี่ที่นี่นะนี่ที่ฟืนมัน
ใช่ใช่อุ้ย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 
นี่ที่
ใช่ใช่
เออคือคือก็นะ
อุ้ยพี่น้อง งูสิงตัวใหญ่เลย
เฮ้ย
อุ้ย
จูบอยู่เลย
งูสิงงูสิงงูสิง นี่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 
ยืนนะไปให้เดินเล่นดึงเนี่ยเนี่ย
อู้พี่น้องตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยอู้อันนี้ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
มันมา
อันนี้นี่นี่ นี่
คือมาแต่ชีงามอันก็ลวด
มันเป็นงูเห่าบ่วะ
ในงูเห่าเลย
อุ้ย ไปแล้ว เดี๋ยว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 
ก็หันจองนะสามแสนตั้งว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปสู้มาเถอะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีอ่ะ อันไหนก็ต้องnhẹ đà này con nó cả là nhẹ là ở cái đỏ nó tầm mòi này tới nay ở đỏ tầm mòi này đỏ.
ตีลูกปอกโอ้ยลูกโอ้
ได้ลุย
คลิปเลย กัดอันเหิมเหรอส่งไปกระสันเอิญเอ้ยกัดเหิม
อยู่ช่วงไหน
ก็ไม่นำก็แบบว่า
อ่ะไปคลิป